อยู่ปอใดแล้วนี่
ปหกครับ
ปหก
ครับ
คือตัวน้อยแท้มึงกินนมจักเทื่อบ่นี่
บ่ครับ
แฮะนมไปใส่คือบ่ได้กิน
พ่อญาติกินครับ
ว้ายพอญาติกิน
ครับ
สอนก็สอนคันมึงจบ อ่านซุ่มนี้ได้เบิดนี่มึงได้หนังสือแน่นอน เอาคำแรกเด้อ ตั้งใจสะกดดีๆก่อน สะกดแล้วก็จังรวบรวมคำแล้วก็อ่านออกมา โอเคปะ
ครับ
เอาคำแรก
โทโลอ๋อทลาย
ว้ายทลาย
ครับ
เขาอ่านว่าทราย
ทราย
เออ เอาคำที่สอง
เสดง
ว้ายแสดง
แมน
เขาอ่านว่าสะแดง
สะแดง
โอ้ปึกได้ใจยีเนาะมึงอยู่เนาะ เอาคำที่สามสะกดก่อน
เกสตัน
ว้ายเขาอ่านว่า กะเศษ
กะเศษ
เออมึงสิมาเกสตอนมาใส่เดี๋ยวนี้โอ้ย บักผู้ดีอังกฤษ เอาคำที่สี่
อ๋อ
ตายบ่มึงบ่นี่
ปลารดนา
ว้ายปลารถนา
แมน
บักเนามึงเอ้ย เขาอ่านว่า ปรารถนา
ปรารถนา
อือปลารถนาอย่างนี้เนี่ย เอ้าคำสุดท้ายเนี่ยมันถือเด้อ
อ๋อมอตัวอิหยังน่ะอ๋ออมลึด
เนี่ย ว้ายอมเลือด
แม่น
เขาว่าได้อ่านว่าอมเลือดว้ายมึงเห็นแต่อมเขาสิอมเลือดแล้วบอกเขาอ่านว่าอมฤต
อมฤต
เออ กูถามมึงเนี่ยแซมปออะไรหรอกมึงอะ
ปหกครับ
ปหกแล้ว
แม่น
เรียนปหนึ่งฮอดปหกนี่มึงได้หนังสือบ่
ได้แน่บ่ได้แน่ครับ
ปหนึ่งได้บ่
ได้
ปสองเด้
ได้
ปสามเด้
ได้
ปสี่เด้บัดนี้
ก็ได้คือกัน
ปห้ามึงได้หนังสือบ่
บ่ค่อยได้
แล้วปหกเด้
แฮงบ่ได้เลย
บ่ได้เลย
แม่น
บ่ได้หนังสือน่ะ
แม่น
แล้วหมู่มึงได้บ่บัดนี้
ได้
เอ้าหมู่เขาได้หนังสือ เป็นหยังมันคือบ่ได้หนังสือ
ครูบ่แจก
ว้าย